ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงแบบนี้ดุสุดครับรวยจนน่ากลัวเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในดวงชะตาของท่านเขาเรียกว่าดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ The Star ตกตำแหน่งตัวท่านนะครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง มีแสงสว่างส่องแสงมาสู่ตัวท่านเขาเรียกว่าจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดุแรง แต่ว่าบทจะขึ้นห้ามเหลิงเด็ดขาดด้วยอำนาจบารมีวาสนามันเป็นกฎ แล้วผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาจะได้คู่ครองที่มีอำนาจบารมีวาสนาถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ ท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจบารมีวาสนา ถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ ท่านจะได้คู่ครองที่มีอำนาจบารมีวาสนามานอนซบตักตัวท่านแล้ว ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค แสงสว่าง The Sun บังเกิดปักธงเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะครับผมรถใหม่ป้ายแดงอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองกับใครบางคนที่มีบุญกุศลวาสนาคู่ครองของท่านนั่นเอง หรือธุรกิจการงานที่เข้ามานะครับผมมันจุนเจือค้ำจูค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของท่าน ท่านได้พลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตามันจะเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวย นะครับผมโชคชะตาของท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาแปลว่าอะไรแปลว่ายืนอยู่คนเดียวเหงาไหมล่ะ นะครับผมไม่มีใครช่วยท่านหรอกเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องมานั่งกระจองงอแงกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับใครจะทำอะไรจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไม่เห็นมาช่วยเราบ้างเลยทำต่อไปในหน้าที่ของท่านนะครับผมมีอย่างเดียวคือยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผมท่านจะรู้สึกฮึกเหิมในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าโชคชะตาของท่านเป็นยังไงโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับให้ออกไปก็ได้เราหนีออกจากบ้านก็ได้เราโดนบีบบังคับให้โดนเราเรียกแบ่งแยกออกไปทะเลาะวิวาทกันนะครับออกไปเกิดด้วยตัวเองนะครับผมเปลี่ยนแปลงเองตั้งคณะเองมุ่งมั่นเองนะแบบนี้จะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ในโชคชะตาได้การมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเจอสิ่งที่ใช่ ได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพตำรวจทหารนะครับผมผู้จัดการนะครับผมแม่ค้าพ่อค้าเยอะแยะมากมายนะครับผมได้ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเมื่อถึงเวลาตกตำแหน่งโชคลาภเป็นไงดาบสองคมนะครับผมทำยังไงก็เฮงทำยังไงก็ป่วยรวยนะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจงมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเขาเรียกว่ากล้าที่จะมุ่งมั่นดวงแบบนี้เขาเรียกว่าฮึกเหิม ฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาไม่เคยกลัวใครเลย ครับผมข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ และข้าพเจ้าจะไม่ยำเกรงใดทั้งสิ้นเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครสนใจท่านหรอกท่านจงทำในสิ่งที่ท่านรักทำในสิ่งที่ท่านดูว่ามันถูกต้องมีเงินมีทองเข้ามาใช่แล้วเลี้ยงดูครอบครัวอยู่แล้วมันร่มเย็นเป็นสุขแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเลี้ยงดูครอบครัวเขาเรียกว่าบุญกุศลวาสนาของแท้จริง นะครับผมเพียงแค่ท่านเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นก็ยังไม่เท่ากับช่วยเหลือคนในครอบครัวตัวเองก่อน ครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงมันก็เกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ตรงนี้นั่นแหละครอบครัวของท่าน ครับผมไปไหนมีแต่คนรังเกียจมองไปแล้วโอ้โหคนนี้น่ารังเกียจหมังจะเล่นด้านประตูหลังทุกครั้ง ครับผมแบบนี้ต้องนะครับหลบหลีกซ่อนเร้นออกมาแล้วบุคคลที่มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเจอภูเขาอยู่ข้างหน้าให้เดินอ้อมเอา อย่าปะทะ นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดาบสองไขว้เกิดขึ้นนะครับเขาเรียกว่าอะไรแปลว่าอะไรดาบสองไขว้แปลว่าต้องเลือกแค่คนเดียว นะครับท่านจะเลือกมีชู้มีกิ๊กไม่ได้ นะครับผมจะไม่มีแค่คนเดียวนะครับผมจะไม่มีหลายคนมัน มาชีวิตจะตกต่ำนะครับผมเรื่องดวงชะตามันซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องเลือกตามแบบแผนประเพณีกฎโลกมนุษย์มีกฎโลกวิญญาณมีกฎโลกสวรรค์มีเพราะฉะนั้นเราจะตีความของเราเองไม่ได้เราจงตามกฎแบบแผนตุลาการไม่งั้นกฎของประเทศไทยก็จะมีตามกฎแบบแผนตุลาการ ถ้าจะตีความมันไม่ใช่คนอื่นเขาไม่ยึดถือกันนะเพราะฉะนั้นกฎโลกแห่งวิญญาณก็มีการที่ท่านจะเลือกใครบางคนตามตำราฝรั่งเขาบอกเลยมีเมียได้คนเดียว มีภรรยาได้คนเดียวมีสามีได้คนเดียวนะผมแต่ว่าถ้าเป็นกฎของนะผมแบบคนไทย ต้องตามแบบแผนก็มีมีหนึ่งสองสามสี่ห้าตามแบบโบราณ นะพอถามว่าได้ไหมก็ได้ก็ต้องให้คนหนึ่งอนุญาตไง ครับถ้าไม่อนุญาตไม่ได้ไปมีชูมีชิกมีลับหลังแบบนี้ผิดแบบแผนประเพณีดวงชะตาจะไม่เปิด นะครับผม นะครับดวงชะตาของท่านคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองมันมีวาสนานะผมถึงแม้จะถูกแบบแผนนะผมก็ต้องทำให้ถูกต้องตามตามแบบจารีตประเพณี ดวงชะตาถึงจะเปิด เอาจิตใจที่อ่อนโยนนะผมจะชาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันนะผมโชคชะตาตกตำแหน่งความรักเป็นไงท่านนี่ยังโสดจะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรวยเลยรวย นะผมมีดปักตรงกลางใจแน่นอนดวงมันเป็นทุกขลาภนะครับเขาเรียกว่ารักแรกเจ็บปวดรวดร้าวรักที่สองถึงจะประสบความสำเร็จนะผมอยู่ดีๆเขาก็มาบอกรักเราเองครั้งที่สองนะผมรักแรกพยายามจีบแทบตายจีบไม่ติด นะผมไม่ชอบเรานะผมไม่ชอบตรงไหนก็คิดดูว่าเขาไม่ชอบตรงไหนไม่ชอบในความย่ำนะครับตกต่ำเบี้ยดินหรือเปล่านะผมต้องไม่ชอบตรงไหน นะครับสังเกตให้ดีแล้วคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตานั่นเองนะผมเชื่อตามไพ่ผมบอกได้เลยว่าท่านโดนใส่ร้ายแล้วเขาถึงไม่ชอบท่าน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหใส่ร้ายพูดเหยียดหยามน้ำใจดูถูกเหยียดหยามแบบนี้ไม่ถูกต้องตามแบบแผนประเพณี ครับผม The The Moon มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอาบแสงจันทร์นะครับถอดเสื้อออกถอดกางเกงออกถอดออกให้หมด นะครับปิดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าดวงจันทร์ต้องออกมาก็แปลว่าต้องบนดาดฟ้าจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเขาให้ไล่ลำนะครับไล่ลำเหมือนเต้นบัลเล่ให้แสงเสน่ห์เข้ามาสู่ผิวพรรณให้เป็นนวลสีผึ้ง นะครับเคยได้ยินหรือไม่จันทร์ซ้อนจันทร์เมตตามหานิยมเข้ามาแล้วท่านจะได้มีแต่คนรักมีแต่คนหลงเมตตาเพราะว่ามันมีมนต์เสน่ห์นะครับพลังแห่งดวงจันทร์นี่คือความเชื่อ นะครับผมฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอ่ะดูรูปก่อนครับแตกกระจายเลยครับแตกกระจายนะฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงก็คือว่านะพ่อแม่พี่น้องได้ทั้งนั้นนะครับแตกแยกนะครับผมทุกคนจะต้องการในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้เพราะฉะนั้นมันก็แตกออกมาแตกแขนงออกมาครับนี่คือดวงชะตาโชคชะตาของท่านการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาดวงแบบนี้เขาเรียกว่ารวยเลยรวย นะครับไม่รวยนี่แปลกแล้วนะนะครับตกตำแหน่งนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตายังมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวมันคือการก่อเกิดการพลิกพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี อำนาจบารมีวาสนาครับการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเขาเรียกว่าหนี้สินเยอะ นะครับผมหนี้สินเยอะรายได้ก็สูงไปด้วยครับผ่อนรถผ่อนบ้านโอ้โหเยอะแยะมากมาย ครับผมแต่รายได้สูงท่านมีเงินรีบโปะรีบปิดซะ นะครับ อย่ามีเงินแล้วไปเริ่มเฉลิมฉลองไปมีเงินแล้วรีบโปะรีบปิดซะเพราะว่ารายได้ท่านสูง ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้านรวยเลยรวย นะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติ๊บหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ